เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนู by ยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น YingsakfoodVariety
เมนูต่อไปจะทำกับข้าวที่คุณผู้ชมชอบชอบ แต่วันนี้ใส่เงาะสดได้ด้วยนะคุณผู้ชมแล้วมันก็อร่อยอร่อย นั่นก็คือต้มยำกุ้งใส่เงาะสด For the second menu, I going to do the recipe that you love and crazy. That's what is tom yum soup. But special today because my tom yum soup today I have fresh rambutan also.
คุณจะอยู่ส่วนใดของโลก จะอยู่เมืองร้อนหรือขั้วโลก อย่าลืมมาทักทายกัน หากว่าคุณคิดถึงบ้าน แค่คุณปรับสัญญาณ television ให้ชัดเจน เห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชัดไหมกับเมนูไทยไทยอร่อย
น้ำเริ่มจะเดือดแล้ว Now I boil water for a few minutes already. And for the tom yum also very easy for you today. You just have the tom yum paste, Lobo brand, keep at home, and then you can enjoy tom yum soup all the time as you need. คุณผู้ชมง่ายมากซื้อเครื่องต้มยำสำเร็จรูปโลโบติดบ้านไว้ อยากจะ enjoy เมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นนะคุณผู้ชมนะ โอ้โห one pack for two person serving สองคนรับประทานได้สบายๆ ถ้าหากอยากจะให้มันออกง่ายๆ ก็หย่อนลงไปในน้ำร้อนนิดแล้วก็ตัดก็ได้นะ แต่สำหรับวันนี้ไม่จำเป็น
โลกเห็น
ตักอย่างนี้
วันนี้รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น YingsakfoodVariety
Turn to soft and liquid easily from the pack, but today is okay. เก็บซะ แล้วก็ to make sure that all the paste melts and mix into the water. เครื่องต้มยำเราก็ต้มละลายสลายลงไปในน้ำนะคุณผู้ชมนะ เราก็ใส่กุ้งสด add prawn and mushroom ใส่เห็ดกับกุ้งสดลงไปซะ Any kind of mushroom that you can find in your country. Maybe you can use the champignon, fresh one. Cover until prawn and mushroom cook. รอจนกระทั่งสองอย่างนี้สุกนะ
อย่าลืมมาทักทายกัน หากว่าคุณคิดถึงบ้าน
อุ้ยเดือดแล้ว Boil already. Oh, now prawn and mushroom are cooked. Coriander root if you like it, getting more stronger flavor. รากผักชีซะหน่อยถ้าคุณผู้ชมอยากให้มันหอมรุนแรงขึ้น โอ้ my god, quite a lot bird eye chili พริกขี้หนูสวนนะคุณผู้ชมเที่ยวนี้ใส่ลงไปเลย Fresh rambutan เงาะสด
โลกจะอยู่เมืองร้อนหรือขั้วโลก อย่าลืมมาทักทายกัน
We boil into the pot.
คุณคิดถึงบ้าน แค่คุณปรับ
ไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชม ต้มยำกุ้งใส่เงาะอร่อยกว่าใส่มะพร้าวอ่อนอีกนะจะบอกคุณผู้ชมไว้ก่อน อร่อยมาก ก่อนจะยกขึ้นรับประทานคุณผู้ชม ก็ใส่นม evaporated milk or you can use fresh milk, salt a little bit. I use soybean sauce, soy sauce, Healthy Boy brand. Okay, now ready to serve. Before serving, you add lemon juice. ใส่น้ำมะนาวลงไปก่อนที่เราจะยกไปรับประทานนะคุณผู้ชมนะ เอาล่ะพอคนเข้ากันเสร็จแล้วเราก็ตักเลยเที่ยวนี้
อย่าลืมมาทักทายกัน หากว่าคุณคิดถึงบ้าน แค่คุณ
อ่ะพริกขี้หนูแห้ง Dry bird eye chili deep fry for decoration. Coriander leaf. Bon appetit. เชิญรับประทานเจ้าค่ะ
คุณจะอยู่ส่วนใดของโลก จะอยู่เมืองร้อนหรือขั้วโลก อย่าลืมมาทักทายกัน หากว่าคุณคิดถึงบ้าน แค่คุณปรับสัญญาณ television ให้ชัดเจน เห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชัดไหมกับเมนูไทยไทย
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com